นี้เรามาที่ทุ่งนาเนาะวันนี้มาทุ่งนามาหายายตาล มาที่ทุ่งนายายตาลวันนี้ ยายตราลยายตราลเป็นยังไงบ้าง ยายตาลนอนคลอแล้ว แน่คือมัดไว้อย่างดีแท้นี่ อยู่ในตู้ผ้าห่ม รถฮ้อน
คำว่าห่มกับเจ้า
ว่าห่มไว้ ยายตาล ยายเจ้าวาดวัดป่าวันสม ลูก เอา เอา วิน
ลูกแล้วมันวิ่ง
ว่าเอาค่อยๆลูก ในข้าวพัดหรือสิกินปลาเข็งบ่วิ่งปลาเข็งบ่ <laughs> กินน้ำกันกินครับพร้อมกัน
กินข้าวผัด
คุณยายยังแข็งแรงยังกินข้าวได้อยู่
ข้าวกินไร
นะ
กินไร
กินได้บ่ กินแซ่บโพดบ่คุณยาย
เป็นโถยกับมด
โอ้นั่นแหละฮั่นวันนั้นยังว่าสิตายปะอยู่บ่ตายง่ายดอก <laughs> นี่ยายตาลกินข้าวเลยกินข้าวโซ่หลานเลย นี่ แซ่บ
ข้าวไปหนึ่งเขาเหนียว
เอากินข้าว กับปลาเค็งพร้อม <laughs> มันอ่อน
ไปเอาออกให้อยู่กลางนะ
เอา
เอามาทางหนาเนี่ยมันสิตายอีกเอา
นี่แม่เจ้าว่า เอา
กินข้าวต้มอีตุ้ยก็เต็มถ้วยนี่ก็หมด
ฮะ
เงินเก็บ200,000
โอ้200,000
220,000
บ่ให้ไผนั่นบ่
ไม่ให้ไผ่ไว้ซื้อซีนให้คงกิน
มอบฉันทะบ่หรือใดเว้าให้หลานชายฟังซื่อบ่หรือให้หลานชายจัดการ
พัง
ให้ฟังไผจัดการเจ้าของบ่อยู่บัดนี้
อยู่
โอ้
โอ้ยผู้จักทำไมละอีก
นี่ล่ะนี่
อีเวย
คือดอกให้เรา
ไม่ยังก็อีเวย
ให้เราบริหารจัดการ
พอตายก็อีเวยเอง จุ่มเป็นไง
แม่น
ทางอยู่บ้านจึงได้ไปดินจึงได้ผูก แต่อยู่แต่หน้า4 ปี 5 ปีบุไปใช้เขาหนอง คอยก็ไปหา
เลี้ยงน้องบ่
เงินหาคำหาเขาหาน้ำมาเลี้ยงลูก เธอขอสิง่าย เพื่อที่ได้เป็นแม่เจ้า อันนี้บ่ไปใช้ โอ้ลูกสิไปตลาด ป้องกัน ไปน้ำหลังละ เช้าก็ตามมาเล่นก็ยา
ไปให้หยังตลาด
คนไปขายของเด้
บ่
ไปเวยเอาหนอง
เป็น บ่ โอ้
คอยบ่ได้อยู่
ไปซั่นแหละเขาก็ ให้ความเคารพนับถือกันเบิดหั่นน่ะ
เรื่องนี้ค่ะ ทุกท่านได้คนเลี้ยงลูก
ถูกแล้วลูกเจ้าก็ฮักกันแพงกันทุกคนอยู่เนาะ
เออ
เป็นกับบุญปานนั้นตัว
นี่แหละ